เอออ่านอ่านคอมเมนต์ก่อนแวนที่ใช้ rune อะไรทำไมอ๋อผมใช้ rune ปกติเลยครับ
ยังไม่ถึงเวลา
เอ่อไอสัตว์เล่นอย่างไก่เสือกมา stream อ้าวแล้วเป็นอะไรครับ <laughs>
ครับ
สวัสดีคนดูทั้งสิบคนนะครับ <laughs> ซ้อมไว้ซ้อมไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงสวัสดีทั้งสิบคนเลยเหรอ
ซ้อมไว้
ถาม
ซ้อมไว้ซ้อมไว้ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณคุณเกียรติศักดิ์ครับสำหรับสิบ สิบดาว
เหี้ยอะไรเนี่ย
ขอบคุณแปดสิบดาวนะครับ <laughs> ที่ลดลงไป
ซ้อมซ้อมไว้ก่อน
อีเหี้ยตลกถ้าได้มาทำอย่างนั้นจริงๆตลก
ขอบคุณแปด
นี่ไปแล้วครับผมปาดอกไม้ว่าวไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะ
ขอบคุณแปดสิบดาวที่บริจาคไปนะครับ
หายหายหาย
ดาวดาวในแรงนะไม่ใช่ดาวใน
เราต้องทำคอนเทนต์วันนี้เราจะไม่ชนะ
นี่
คนจะได้เข้ามา
โอ้ย
อ๋อเราจะไม่ชนะโอ้อย่าเลย
ดู ใช่เราต้องฉีก
เข้ามาด่า
<laughs> คอนเทนต์ไม่ชนะ
เล่นยังไงให้แพ้สามสิบตารวด
แพ้สามสิบตารวดจ้ะ
นั่นเรียกน่าเรียกประโยชน์
แล้วก็มีเกมให้คนดูเล่นก็คือให้ทายว่า วันหนึ่งไอ้ไก่พูดคำว่าไอ้หน้าเหี้ยไปกี่ตาไปกี่คำ
ไม่เกี่ยว
เฮ้ย stream ถ้าผม
รอย
stream ผมจะเป็นคนพูดเพราะ
แบบพลาสติกอ่ะ มันเหมือนเป็นเศษพลาสติก
ไอ้เหี้ยปลาดอกไม้ว่าวอีกแล้ว
เดี๋ยวคนไม่ดู
หิวจัด
เฮ้ยเอาว่ะโอ้โห
สายทางเป็น
ในครั้งนี้ว้าย
อ๋อขอบคุณคุณบุ๊คครับสำหรับบริจาคให้ค่าโทรศัพท์ใหม่ลิปโป้
โอ้ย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 
ขอบคุณมากนะครับ
คุณบุก
เงินครั้งนี้จะเอาไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ลิปโป้นะ
ลิปโป้ ลิปโป้จะได้ไม่อ้างเยอะ
ซื้อโทรศัพท์แล้วก็ซื้อโปรเน็ตดีๆด้วยนะไม่ใช่ซื้อโทรศัพท์อย่างเดียว
เน็ตเดือนละเมกก็พอแล้ว
แต่เน็ตที่เน็ตเฮียก็
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพื่อนโดนโอ้โห
เท่านั้น
ตอนก่อน มาเรามาเล่นดีๆแหละเราจะไม่แจกดาวให้คนอื่นหรอก เรียบร้อย เล่นดีๆแล้วนี่กูเล่นดีๆแล้วนะ
นี่ขนาดมึง
โอ้โห
กูคิดว่ามึงตายเยอะนะกูยังตายเยอะกว่ามึงอีก เอออ่านอ่านคอมเมนต์ก่อนแวนที่ใช้ rune อะไรทำไมอ๋อผมใช้ rune ปกติเลยครับ
ยังไม่ถึงเวลา
มึงมโนอ่ะ <laughs> ผมจะได้ไม่ใช้ครับ
ซ้อมไง
ไอ้เหี้ย
ซ้อม
ซ้อมไว้ก่อนเนี่ยเผื่อดัง
มีซ้อม
แบรนด์ที่ใช้รุ่นอะไรครับ
เมื่อกี้
เอ้ากูโดนล็อก
โอ้ย
สู้เขาสู้เขา
ทำไมพี่ตายอีกแล้ว
คอมเมนต์อีกแล้ว
ทำไมพี่ตายอีก
อะไรอยู่ไหน
เอ่อไอสัตว์เล่นอย่างไก่เสือกมา stream อ้าวแล้วเป็นครัวอะไรครับ <laughs> อันนี้ฝึกฝึกไว้เผื่อคนด่าไงเผื่อคนด่าไงเราต้องมีทั้ง
มึงมโนมากเกินไปแล้วนะ เอาไปคนด่า
เออ
อ๋อต้องเล่นทั้งแบบคลิปทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
เออ เออ
ได้แบบรับมือได้รับมือ
ใช่
เราจะได้รู้ๆว่ากูไม่ได้เก่งเสมอไป
ไว้รับมือกับพวกเกรียนคีย์บอร์ด
เออ ไอ้สัส
ดูดูไว้หนู
เนี่ย พอเล่นเนี้ยตายไม่หยุดเลย
กูมัวแต่ขำอะไรเหี้ย
หลังจากได้ triple kill สามตัวแรกก็ไม่ได้อะไรอีกเลย ก็ตายอย่างเดียว เอาแตกอีกแล้วแตกอีกแล้ว
ไม่
เอาแล้วครับ ใครจะเล่นด้วยก็กดเลขห้องให้ทันนะครับ รอบต่อไป
เหี้ย
ผมดู YouTube บ่อย
มาดูอะ
ผมดู
มาดู YouTube บ่อย
มึงกูไม่เคยดูกูถึงขำเนี่ยว่ากูไม่เคยดูเลยกูไม่รู้ว่าเขาพูดกันแบบไหน
มีโอกาสต้องเล่นซะหน่อย ไอ้เหี้ยเอ้ย
เนี่ยพูดแบบกูเลย
อยากปั่น
พูดแบบที่กู